สวัสดีครับพวกผมท็อป ER Slow Life นะครับ วันนี้ก็อยู่กันที่ฮ่อมโด่ ฟาร์มนะครับ ที่ทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยนะครับผม ก็วันนี้บรรยากาศค่อนข้างดีเลยครับ ลมพัดเย็นสบาย นี่ก็จะมาพามาส่องที่นี่นะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ก็บรรยากาศค่อนข้างดีเลยครับ ลมพัดเย็นสบาย เหมาะสำหรับสายอัพรูป สายชิลสายแช่นี่คือโหถูกใจกันมากนะครับ ก็บรรยากาศค่อนข้างดีเลย นี่จุดแรกเลยนะครับ จุดนี้เป็นจุดถ่ายรูปเห็นภูเขา นี่ก็จะเป็นที่จอดรถ ที่จอดรถก็ค่อนข้างกว้างมาก รอบๆก็จะเป็นภูเขาหมดเลยนะครับ วันนี้ไม่มีแดด อากาศดีลมเย็นมากเลยครับวันนี้นี่ก็จะเป็นทางด้านหลังนะครับ ก็ข้างหลังก็จะเป็นภูเขานะครับ ก็จะมีจุดให้ถ่ายรูปตรงนี้ก็จะเป็นหัวรถไฟนะครับ มีรถไฟทางด้านข้าง สิ้นสุดทางด้านหลังก็จะเป็นตรงนี้จะเป็นห้องสัมมนาครับ ห้องประชุมอะไรครับ ก็สิ้นสุดแค่ตรงนี้นี่ตรงนี้คือจุดที่ทุกคนนะครับ ถ้ามาแล้วต้องมาถ่ายรูปที่ตรงนี้นะครับ เรียกว่าเป็นจุดอะไรอะ จุดแลนด์มาร์คไหมครับ คนต้องมาถ่ายรูปตรงนี้คือมันจะเห็นมีรถจิ๊ปนะ แล้วก็มีป้ายชื่อนะครับ ฮ่อมโด่ ฟาร์มเนี่ยครับ แล้วก็มีภูเขาด้านหลัง เราจะเดินไปที่ด้านในนะครับบรรยากาศเย็นสบายดีครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาหารนะครับ คือมีจุดกินข้าว แล้วฝั่งตรงข้ามมันก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับ มีร้านกาแฟ มีสองฝั่ง ตรงกลางก็เป็นแม่น้ำให้อาหารปลาได้นะครับ ข้างล่างนี้ บรรยากาศวันนี้ นี่เราก็จะไปกันที่ร้านกาแฟวันเดินออกมาคนเริ่มเยอะแล้วตอนนี้คือเหมือนทัวร์จีนลงเลยอะตอนแรกคนไม่ค่อยเยอะนะ <laughs> ตอนนี้คือ คน มากันเรื่อยๆนะเพราะว่าไม่ร้อนนะวันนี้ แต่ถ้าเป็นช่วงที่มีวันที่มีแดดก็น่าจะ ร้อนพอสมควรนะ เพราะว่าเป็นที่โล่ง เราเดินไปซื้อกาแฟนะครับ การจัดร้านก็ค่อนข้างร่มรื่นนะครับ ลมพัดตลอด ก็จะมาส่วนใหญ่ก็จะมาเที่ยวกันเป็นครอบครัวนะครับ ลูกเด็กเล็กแดง พ่อแม่ มาเป็นครอบครัว ก็ภายใน ร้านกาแฟนะครับ รอไม่นานครับกาแฟแป๊บเดียวก็ได้แล้ว นี่ ก็จะเป็นที่นั่ง ด้านล่างนะครับ อากาศดีมากเลยลมพัดตลอดนะครับ จากตรงนี้เราก็จะมองเห็นหอคอยเดี๋ยวเราจะเดินไปที่หอคอยแล้วก็บนบ้าน นะครับบ้านไม้ตรงข้าม จะไปถ่ายวิวกัน นี่เราก็ ขึ้นมาอยู่บนบ้านแล้วครับ ก็จะมองเห็นวิว หอคอยแล้วก็วิวร้านกาแฟนะครับ สามารถเดินได้รอบเลย นี่จะมองเห็นร้านกาแฟด้านล่างนะครับ ก็จะมีจุดตรงนี้ก็ถ่ายรูปสวยมากครับเห็นภูเขา ด้านบนแล้วก็มองไปด้านล่างได้ สายอัพรูปนี่ ถ้ามาถ่ายผมคิดว่าน่าจะได้กลับไปเป็น100รูปอะ <laughs> นี่เราก็ลงมาด้านล่างแล้วนะครับจะไปกันที่หอคอยนะครับผมจะไปดูวิว ตรงทางนี้ก็ค่อนข้างจะแคบนิดนึงครับเดินสวนกันยากนิดนึงต้องหลบให้เขาก่อน เหมือนเดินเรียงกันตามคันนาครับ <laughs> เราจะไปกันที่หอคอยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บนหอคอยนะครับ ชั้นที่2นะครับ ก็จะเห็นวิวประมาณนี้ครับ นี่ก็เป็นจุดถ่ายรูป ได้ดีเลยครับ จุดนี้สวยรูปออกมา คูล เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปชั้น3กันดีกว่า ต้องค่อยๆเดินนะครับ เพราะว่า ค่อนข้างชัน นี่ เป็นไง นะ ก็จะประมาณนี้นะครับวิว สายอัพรูปเนี่ยต้องมาลองนะครับที่นี่ มาไม่ยากนะครับ เห็นวิวด้านล่างนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างรูปที่ผมได้ถ่ายไว้นะครับ วันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะไปที่ไหน งั้นก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม